เขายังมองทองคำเนี่ยค่อนข้างกระทิงอยู่นะคุณอ๋อง
อ่า
คือเขาคิดว่ามันยังไป 2,000 แน่นอน
แปลว่าราคาเป็นขาขึ้นฮะ
ใช่นะคะ อย่างทางด้านของนักวิเคราะห์นะคะจาก Goldman Sachs เนี่ยบอกว่าราคาทองมีโอกาสจะพุ่งแตะทะลุ 2,000 ไปได้นะคะ เพราะว่ามันยังมีกระแสความวิตกกังวลในเรื่องต่างๆ ที่ไม่แน่นอน ตราบใดที่ดอกเบี้ยยังต่ำนะคะ มีการขยายงบดุลบัญชีของเฟดแล้วก็เงินเฟ้อต่ำกว่าเป้าหมาย ดังนั้นเนี่ยนี่เป็นปัจจัยที่ ผลักดันให้ราคาทองเนี่ยพุ่งขึ้น
ฮะ
Goldman Sachs บอกว่าความต้องการของทองก็ยังแข็งแกร่งโดยเฉพาะในตลาดเกิดใหม่ แต่ว่าจีนกับอินเดียเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณกลับสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ บวกกับโจไบเดนเดี๋ยวน่าจะมีนโยบายที่จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่า เพราะฉะนั้นดูรวมๆแล้วเนี่ยเขาก็เลยมองว่า
ฮะ
2,000 น่ะไปแน่นอนทะลุแน่ๆ
ครับ อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดหลุดไปแถวๆนี้ก็ยังมองว่าอาจจะไป 1,700 ก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าไปแถวนั้นก็มีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อแล้วก็หวังว่าราคาจะไปเกิน 2,000 ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนราคาทองอ่ะในมุมของนักวิเคราะห์นะครับจะเป็นยังไงจะไปต่อไหม 2,000 จะยังได้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวไปคุยกันกับคุณวรุตรุ่งขำครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก
ค่ะ
YLG Bullion and Future ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอ๋อยสวัสดีครับคุณอ๋องครับ
สวัสดีค่ะ คุณวรุษประเมินราคาทองคำยังไงบ้างคะ หลังจากที่ตอนนี้มันก็ทำท่าเหมือนจะมีอาการหลุด 1,800 ไปในบางวันกับข่าววัคซีนที่ออกมานะคะ ระยะสั้นๆ ตรงนี้มันมีโอกาสจะหลุดไปไหมคะ
ครับ ระยะสั้นๆต้องยอมรับครับว่าราคาทองคำมีโอกาสอ่อนตัวลงต่อนะครับ
ค่ะ
เป็นพฤติกรรมของราคาทองคำในช่วงไตรมาสที่ 4 ของ 2-3 ปีที่ผ่านมาครับคุณอ๋อยกับคุณอ๋องครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าดูจากกราฟหรือสไลด์ที่เราส่งให้นะครับเราจะเห็นเลยว่า ราคาทองคำในช่วงเดือนพฤศจิกายนของปี 2018 ปี 2019 แล้วก็ปี 2020 หรือว่าปีนี้นะครับ
ค่ะ
เป็น เส้นปักกลมๆสีน้ำเงินนะครับของแต่ละเดือน ของเดือนพฤศจิกายนในแต่ละปีนะครับ3ปีที่ผ่านมารวมปีนี้ด้วยก็จะมีลักษณะของการพักฐานหรือเป็นลักษณะของการปรับฐานลงมาหลังจากราคามีการทำระดับสูงสุดของปีในช่วง quarter 3ไปแล้วนะครับ
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยในระยะสั้นเรายังมองว่าการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของราคาทองคำก็เป็นพฤติกรรมปกติที่เขาขายกันในช่วงปลายปีนะครับ
อืมค่ะ
ฮะ
ถ้าดูจากกราฟเป็นกราฟเดิมเลยครับเราตีกรอบแล้วก็ channel ของราคาทองคำตั้งแต่ช่วงปี 2018 ปี 2019 แล้วก็ปี 2020 เราจะเห็นค่อนข้างชัดครับว่าเทรนยังคงเป็นขาขึ้นระดับต่ำสุดมีการยกขึ้นแล้วก็ระดับสูงสุดก็มีการยกขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ฮะ
ค่ะ
ก็ยังทำให้แนวโน้มหรือว่าเทรนของราคาทองคำในระยะยาวยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นครับแล้วเราก็มองค่อนข้างสอดคล้องกับทาง
ค่ะ
Goldman Sachs แล้วก็ Citigroup อย่างที่คุณอ๋อยกับคุณอ๋องรายงานไปนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าราคาทองคำพักฐานหรืออ่อนตัวลงมา ในระยะปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะไม่อาจจะไม่ได้ลงต่อไปลึกมากนักนะครับแล้วก็ถ้ายังคงทรงตัวหรือยืนอยู่ได้ก็มีโอกาสที่จะได้เห็น
ค่ะ
1,992 ถึง 2,100 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในปีหน้านะครับ
ฮะ
ทั้งนี้เนี่ยจุดในส่วนของการเข้าซื้อนะครับถ้าเราวัดกราฟหรือวัดกรอบ channel นะครับในระยะ ยาวเนี่ยเรายังมองว่าบริเวณ 1,755 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
หรือประมาณ 25,200 บาทต่อบาททองคำครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งครับ
อืม
ที่น่าจะเข้าไปสะสมทองคำเพิ่มเติมเพราะว่าหลายครั้งราคาลงมาชนกรอบแล้วก็ channel ดังกล่าวมักจะมีการดีดตัวแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับ
ฮะ
แต่ว่าถ้าหลุดระดับ 1755 ลงมานะครับจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนของทิศทางขาขึ้นจะอยู่บริเวณ 1,668 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับก็คิดเป็นเงินบาทไทยประมาณ 23,950 บาทนะครับ
ครับ
ดังนั้นโซน 25,000 24,000 เรายังมองว่าก็อาจ
ค่ะ
อืม
จะแบ่งเงินเหลือเงินเอาไว้นะครับคอยเก็บหรือคอยช้อนซื้อเพราะว่าราคาทองคำก็ยังมีโอกาสเห็นในระดับ
ฮะ
29,000 หรือว่า 30,000 ต้นๆในปีหน้าครับ
อือฮึ
ครับแล้วถ้าเกิดว่าช่วงนี้หลายคนให้ความสนใจครับกับราคาทองคำในประเทศซึ่งค่าเงินบาทมีผลแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ค่าเงินบาทแข็งไปด้วยตรงนี้เองถึงแม้ว่าถ้าเกิดดูแล้วทองโลกยังมีโอกาสไปต่อจาก
ค่ะ
channel แล้วยังมีโอกาสไปต่อถ้าเกิดคิดเป็นราคาเป็นเงินบาทแบบนี้ครับจะมีผลเยอะน้อยแค่ไหนจากค่าเงินในรอบนี้ครับ
ค่าเงินบาทมีทิศทางแข็งค่าหรือมีลักษณะของการอ่อนตัวลงมานะครับต้องบอกว่าการที่ค่าเงินบาทแข็งจะทำให้ทองคำในประเทศเนี่ยถูกลงหรือว่าได้รับแรงกดดันนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะหรือเป็นโอกาสที่ดีครับในการเข้าซื้อนะครับ สำหรับในส่วนของ ทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในประเทศนะครับต้องบอกว่าเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนนี้นะครับราคาทองคำลงมา
ฮะ
1,600 บาท
อืม
ถ้าเทียบจากต้นเดือนนะครับแล้วก็
ฮะ
เดือนกันยายนเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายนประมาณ3เดือนแล้วครับราคาลงมา3เดือนติดต่อกันนะครับ
ฮะ
ถ้ารวมเดือนสิงหาที่ราคาทำ all time high ด้วยก็ลงมารวมๆประมาณ 3,000 บาทนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าจากยอดเนี่ยมาที่ระดับต่ำสุดของเมื่อวานนี้บริเวณ 25,900 นะครับก็ลงมา 4,500 บาทแล้วนะครับ
ฮะ
เราก็เลยมองว่าราคาลงมาจากยอดค่อนข้างเยอะก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับแล้ว
อืม ฮะ
ค่ะ
ก็ค่าเงินบาทก็แข็งค่าด้วยก็ถือว่าเป็นจังหวะดีในการเข้าซื้อแต่ก็ถ้าราคาทองคำตลาดโลกอ่อนตัวหรือย่อตัวอีกเล็กน้อยเนี่ยก็อาจจะหาจังหวะในส่วนของการเข้าซื้อหรือว่าสะสมเพื่อถือยาวน่าจะเหมาะสมเหมือนกันครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ยปัจจัยที่มันกดดันให้ราคาทองคำระยะสั้นมีการย่อๆลงไปคือข่าววัคซีนใช่ไหมคะแต่ว่าถ้านักลงทุนจะมองว่ามันมีโอกาสจะขึ้นปัจจัยที่มันจะมีเป็นตัวหนุนเนี่ยทาง
อืม
YLG นี้ให้ปัจจัยเรื่องไหนมากที่สุดนะคะ
ครับ ปัจจัยเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามากดดันทองคำแล้วก็กระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพแล้วก็ผลกระทบหรือผลข้างเคียงของวัคซีนตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับเรามองว่าถ้าวัคซีนมีการฉีดไปแล้วนะครับเกิดผลข้างเคียงหรือผลลบทางสุขภาพเกิดขึ้นมาเนี่ยเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งกลับมากระตุ้นให้ทองคำสามารถฟื้นตัวหรือว่าดีดตัวขึ้นได้ซึ่งระหว่างการทดลองเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
บริษัทผลิตยาแล้วก็วัคซีนหลายยี่ห้อนะครับมีการรายงานเกี่ยวกับผลกระทบในเชิงลบจนต้องมีการหยุดการทดลองในบางช่วงไปนะครับอันนี้เป็นปัจจัยแรกครับ
ค่ะ อืม
ปัจจัยที่2แน่นอนครับว่าแม้ว่าจะมีวัคซีนนะครับแต่ภาวะเศรษฐกิจโลกจะยังไม่สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ดังนั้นเหล่าบรรดาธนาคารกลางต่างๆโดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ออกรายงานการประชุมประจำเดือนพฤศจิกายนออกมานะครับพร้อมที่จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็พร้อมที่จะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบของการซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพิ่มเติมนะครับเพื่อพยุงและก็หนุนเศรษฐกิจให้มีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็ขยับขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นครับถ้ายังมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมีการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องเรายังมองว่า ทองคำที่สวนทางกับดอลลาร์ก็น่าจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็มีสัญญาณของการขยับขึ้นได้
ค่ะ
แล้วก็ทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะได้รับอานิสงส์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็ธนาคารกลางต่างๆเพิ่มเติมครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณวรุตค่ะ
ครับได้ฮะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะก็ชัดเจนถ้ามองกันไกลหน่อยจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อเหมือนกัน
สวัสดีครับ ก็รอพันแนวรับแรกนะครับ
ค่ะ
1,755 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ต่อออนซ์นะครับแล้วก็ถ้าลงไปเนี่ย
ค่ะ
1,668 ออนซ์ก็น่าจะเป็นจุดที่เราต้องเฝ้าระวังก็
อืม